โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนนี้ไปเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คครับ โดนนะครับโดนนิวคาสเซิลสอนบอลอีกแล้วโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับแมนยูมันขมขื่นซะเหลือเกินนะครับ เอาอะไรไม่ได้เลยนะครับแมนยูตอนนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทุกอย่างมันกลายเป็นว่ากลับตาลปัตรไปหมดครับเมื่อคืนนี้แพ้นิวคาสเซิล4-1นะครับ 4-1 นี่มันไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่า มันเป็นสกอร์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นขนาดนี้เนี่ยแล้วอะไรต่างๆเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ฉะนั้นของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ครับร่ายเวทมนต์คาถาอะไรต่างๆไม่สำเร็จนะครับผม แมนยูร่ายไม่สำเร็จครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูก็ไม่ช่วยโดนสติกาอัด 4-1 ต้องบอกเลยครับแมนยูที่จากการ drop โอนาน่าก็แทบไม่ได้อะไรที่ดีกว่าเดิมเลยนอกจากนั้นออกไปโดนนิวคาสเซิลถล่ม 4-1 บายิดีก็ก่อความผิดพลาดอีกด้วย นาทีที่ 12 ครับแมนยูเนี่ยน่าจะขึ้นนำก่อนเมื่อบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเล่นชิ่งกับเซ็กเซ่2คนก่อนที่เซ็กเซ่เนี่ยจะได้ยิงด้วยขวาแต่บอลไม่ห่างตัวนิกโป๊ปทำให้ super save ปัดออกหลังไปได้ นาที 24 นิวคาสเซิลมาออกนำ 1-0 ครับเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักจับ บอลหน้าเขตโทษนะครับเด้งขึ้นมาแล้วตวัดต่อด้วย การเข้าทำนั่นแหละด้านขวาให้กับซานโด โตนาลีเติมมาซัดตรงตาข่ายนะครับ แล้วก็ทางนิวคาสเซิลครับเกือบหนีห่างเป็น 2-0 ในนาทีที่ 34 เมื่อริฟราเมนโตนะครับทะลุมาถึงสุดเส้นหลังฝั่งซ้ายแล้วเปิดยัดบายิดีปัดมาเข้าทางของอิซักได้แล้วก็อิซักก็ยิงแต่บายิดีก็ยังตามมา super save ได้อีกครั้ง นาที 37 แมนยูที่เสมอ 1-1 จากจังหวะสวนกลับครับเดียโก้ดาโลครับลากจี้ขึ้นมาตรงกลางไหลออกขวาให้กับกานาโชแตะเข้าเขตโทษด้านขวาแล้วแปเล่นทางด้วยซ้ายส่งบอลผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไปตรงตาข่ายเสาไกล หมดครึ่งแรกครับทั้งสองทีมก็เสมอกันไป1-1แต่หลังจากนั้นครับครึ่งหลังนาที 49 นิวคาสเซิลครับนำอีกครั้งเป็น 2-1 เมื่อริฟราเมนโตครับ กระชากมาทางซ้ายแล้วเปิดยัดทะลุไปเสาไกลให้กับจาคอบเมอร์ฟี่ตามไปหักกลับมาตรงกลางฮาวิบานชาร์จปะขนตรงตาข่าย แมนยูเจอข่าวร้ายอีกครับเมื่อเซิร์กเซ่ที่ลากโซโล่ขึ้นมาจากกลางสนามถึงหน้าเขตโทษนั้นคู่แข่งเนี่ยมีอาการกระตุกที่กล้ามเนื้อเองสุดท้ายลงไปนอนที่พื้นนะครับต้องเปลี่ยนออกแล้วเอาฮอยลุนเนี่ยลงมาเล่นแทนนาที 55 นาที 64 นิวคาสเซิลครับหนีห่างเป็น 3-1 จากความผิดพลาดของมาสราอุยที่ไปคลองบอลแล้วดันลื่นถูกฮาวิบานฉกแล้วไปลากจี้ด้วยความเร็วนะแหวกหนีแนวรับ โอ้ของแมนยูไปทะลุมาเลยแล้วก็ไปยิงในกรอบเขตโทษนะครับตรงตาข่าย ไม่แค่นั้นนาที 77 นะครับนิวคาสเซิลทิ้งห่างเป็น 4-1 เมื่อบายิดีไปตักบอลพลาดโด่งนะครับ แล้ว ทำไม่ดีครับทำให้โจลินตันเนี่ยดักโหม่งได้หน้าเขตโทษเข้ามาเข้าทางบรูโน่กิมาไรส์ได้ยิงแบบล่อเป้าเข้าไปนะจากนั้นก็เข้าไปเลย 4-1 จบเกมนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มแมนยู 4-1 ทำให้นิวคาสเซิลครับแซงหน้าแมนซิตี้ขึ้นมารั้งอันดับ 4 ขณะที่แมนยูครับหล่นไปรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม โอ้โหสถานการณ์ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ครับ กลุ่มขมับอะต้องบอกเลยครับสถานการณ์แมนยูนะกลุ่มขมับจริงๆ เอาอะไรก็ฉุดยังไม่ขึ้นนะครับโอ้โหแล้วฉะนั้นอัมโมริมครับตำหนิลูกทีมว่าแมนยูต้องใจสู้กว่านี้ครับ รูเบนอัมโมริมบอสใหญ่ของแมนยูนะครับตำหนิลูกทีมแมนยูที่ช็อตไปเลยดื้อๆครับหลังเสียประตูที่2ในครึ่งหลังจนเป็นเหตุให้แพ้ล่าสุดนะครับ หลังเกมครับอัมโมริมก็กล่าวแบบโอดครวญครับบอกว่า ใช่ครับตอนที่เราเสียประตูที่2ต้นครึ่งหลังเราก็ดาวลงมาเลยเราต้องการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ให้ดีกว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วแต่ความผิดพลาดของเราระหว่างเกมเนี่ยช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจและคว้าชัยชนะไปเราต้องยอมรับเรื่องคะแนนต่ำที่สุดและก้าวต่อไปพยายามทำให้ดีกว่านี้ในอนาคตเพื่อจะได้ไม่ต้องมีฤดูกาลแบบนี้อีก และถ้าคุณเห็นบางประตูของเกมนี้พวกเขาบีบสูงและเราเสียบอลในบางจังหวะและในพื้นที่ที่ไม่ควรจะเสีย เราต้องปรับปรุงอีกหลายด้านและอันดับของเราก็สะท้อนถึงผลงานในฤดูกาลนี้อย่างชัดเจน อโมริมยอมรับว่าเขาเริ่มให้ความสำคัญกับเกมยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่2กับทางลียงในวันพฤหัสบดีมากขึ้นหลังซักเซ่ได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงนาที 55 และยังถอดกานาโชออกในเวลาเดียวกัน เขาบอกว่าไม่เลยครับเขาตอบเมื่อเขารู้สึกว่าเสียใจกับการจัดตัวหรือเปล่า เราพลาดและพวกเขาก็เล่นได้ดีกว่าแม้จะเปลี่ยนผู้เล่นก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลลัพธ์ยังไงแต่เราต้องเลือกเพราะเราเพิ่งลงเล่นเมื่อ3วันก่อนอย่างเชลเซ่เนี่ยสภาพร่างกายถือว่าสดกว่าแต่เขาก็มีปัญหาดังนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจและไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงแม้จะใช้ผู้เล่นชุดอื่น ผมรอประมาณถึง60นาทีแต่พอมีจังหวะเปลี่ยนตัวผมก็เริ่มไม่ใช่กลัวนะแต่พยายามเลี่ยงไม่ให้มีปัญหาเพิ่ม มันยากมากที่จะมองหาแง่บวกจากเกมนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการโฟกัสที่เกมหน้าวิเคราะห์เกมนี้ก็ถือว่าจริงแต่ตอนนี้มันยากที่จะรู้สึกดีๆได้เกี่ยวกับเกมนี้ บางทีอีกไม่กี่วันผมอาจจะกลับมาดูอีกนี้เกมนี้อีกทีหนึ่งลองมาดูไฮไลท์มันแล้วค่อยวิเคราะห์กันอีกทีแต่ตอนนี้มันยากมากจริงๆที่จะมองเห็นแง่ดีของอะไรจากเกมนี้นะครับ อันนี้คือการเปิดใจของรูเบนอโมริมนะครับก็ถือว่า สถานการณ์นะครับมัน แฟนบอลแมนยูหลายคนก็ <laughs> พูดว่ามันอาจจะถึงกับหมดศรัทธาอะไรอย่างนี้มันอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก็ต้อง ทำต่อไปครับ แก้ยังไงดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ไม่เดียวซะเลยครับแมนยูจมอันดับ 14 ครับตอนนี้โอ้โหเกมมี 6 เกม 5 เกมสุดท้ายอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่สไตล์ของแมนยูจริงๆนะครับโอ้แฟนบอลหลายคนหดหู่ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ตอนรับสงกรานต์ก็เจือดเลยนะสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาเห็นสกอร์นี่ครับก็แผ่วปลาย ต้องบอกงี้ว่าแผ่วปลายไปเลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ